ดอกอัญชันหน้าบ้านนะ ไปแช่ข้าวเหนียวนะเพื่อนๆนะ นี่ ดอกอัญชันหน้าบ้านเรานะ น้ำอัญชันเรานะ เราเก็บดอกอัญชันมาแล้วเอามาแช่ในน้ำร้อนนะไว้สัก 10 นาที ใส่ข้าวเหนียวแล้วนะเพื่อนๆนะ ทิ้งไว้ค้างคืน แต่พรุ่งนี้เช้าเราจะมาหุงนึ่งข้าวกันนะ มาดูสภาพว่าเป็นยังไง สีเขาจะสวยไหม ข้าวแช่ดอกอัญชันนะ เราจะหุงทิ้งไว้ข้ามคืนนะ ตื่นเช้ามาเราก็เอาไปนึ่งนะ อัญชัน ข้าวหมาดอกอัญชันนะเพื่อนๆนะ พรุ่งนี้เราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไง สีเขาจะสวยสดไหมเพื่อน ข้าวเหนียวที่เราแช่ข้ามคืนไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ย แล้วเราจะไปนึ่งนะ เราจะไปนึ่งมา เราจะมาดูสีเขาจะสวยแค่ไหนนะเพื่อนๆนะ เอาใส่หวดนะ เลยเอาใส่หวดแล้วเราก็เอาไปนึ่งนะเพื่อนๆนะ โอ้ย ฝนตกนะนครพนม นี่นะคะเพื่อน สิดน้ำใส่กระเบียนนะคะ สิดน้ำใส่กระเบียนก่อน สปาธรรมชาตินะ สปาหน้าธรรมชาตินะ พี่น้องทั้งหลายแล พี่น้องชาวโลกมากินข้าวนำกันนะจ๊ะ วันนี้ได้เมนูข้าวเหนียวดอกอัญชันนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็แจ่วนะ แล้วก็หมูน้ำตกนะเพื่อนๆนะ หมูย่างนะ โอ้ย โรยหน้าด้วยผักแพรว แล้วก็ผักชีลาวนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ย มันดู แจ่วก็แซ่บๆนะ ดูข้าวเหนียวดอกอัญชันสิ สีสวยไหม แจ่มปิ แซ่บ